ปัญหาผิวแพ้แก้ง่ายเพียงใช้ตัวนี้ค่ะ ใครที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายระคายเคืองแห้งแสบแดงต้องดูคลิปนี้เลยนะคะจะมีวิธีจัดการปัญหาแบบเห็นผลทันใจเลยค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะเขามีงานวิจัยศึกษาเกี่ยวกับพวกเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่บนผิวหน้าด้วยนะคะ รู้ไหมคะว่ามันมีทั้งเชื้อที่ร้ายและก็เชื้อที่ดีไอ้พวกเชื้อร้ายเนี่ยก็ได้แก่ P. acne ที่ทำให้เกิดสิว และก็เชื้อ Corynebacterium ที่ทำให้เกิดปัญหาผดผื่นบนหน้านั่นเอง แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ ผิวหน้าของเราอะค่ะมันก็มีเชื้อจุลินทรีย์ดีอยู่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแลคโตบาซิลลัสที่ช่วยสมานแผลและลดการอักเสบให้กับผิวด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวแพ้ระคายเคืองง่ายจะแนะนำให้ใช้น้ำตบตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการเติมอาหาร และทำให้จุลินทรีย์ที่ดีบนใบหน้าแข็งแรงขึ้น และพอจุลินทรีย์ฝ่ายดีของเราอะค่ะ แข็งแรงขึ้นมานะคะ มันก็จะเพิ่มจำนวนขึ้น ก็จะทำให้เจ้าเชื้อจุลินทรีย์ร้ายนั่นนะคะ มันเจริญเติบโตได้ยากขึ้น และก็ลดน้อยลงในที่สุดนะคะ ส่วนเจ้าน้ำตบตัวนี้มีชื่อว่าสกินไบโอติกค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถพิมพ์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์ว่าสนใจ เดี๋ยวทีมงานจะส่งคำแนะนำดีๆไปให้โดยด่วนเลยค่ะ ติดตามสาระดีๆได้ที่นี่กับสายบ้านครีมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ